กล้อง Sony ZV-1 E10 จากร้านนี้นะครับ เป็นสีขาว ก็จัดส่งเร็ว ได้ของภายในวันนั้นเลยนะครับ เป็นกล่องมา รับรองเป็นของใหม่ประกันศูนย์แท้ครับ นี่เป็นรุ่นนี้สีขาว เลนส์สีเงิน
ถ่ายไปที่กล้องเฉยๆแล้วก็ อัพลงเวลารีวิว